สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางครบบนนะครับ สูตรนี้ของอาจารย์งวดก่อนมาครบอยู่ทุกท่าน คำนวณได้ 3 4 5 6 8 9 ก็มี 3 แล้วก็ 5 กับ 6 นะครับ หวยออก 356 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับ 16 กันยายน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 014569 ทุกท่าน 014569 มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทางครบล่างนะครับ สูตรนี้งวดก่อนก็มาครบทุกท่าน มี 1 กับ 3 นะครับ หวยออก 31 สำหรับงวดใหม่ เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 013679 นะครับ 013679 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขติดบนของแอดหอยขมนะครับ งวดที่ผ่านมาสูตร 1 ของอาจารย์ เข้า 2 ตัวทุกท่าน ก็คือ 5 กับ 6 นะครับ 5 กับ 6 ส่วนสูตร 2 คำนวณได้ 379 ก็มีเลข 3 นะครับ ติดหลักร้อย หวยออก 356 ทางเดินเลขของอาจารย์ตามที่เห็นนะครับ สูตร 1 เข้าทั้ง 3 งวดเลยนะครับ ส่วนสูตร 2 ก็มีหลุดบ้าง สำหรับงวดใหม่นะครับ ก็คือ 2 ใบด้านบนครับ 16 กันยา 68 สูตรที่ 1 อาจารย์คำนวณได้ 0567 นะครับ 0567 67 ส่วนสูตรที่ 2 คำนวณได้ 369 นะครับ 369 ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 6 ที่เหลือจับมัดนะครับ ชุดที่จับมัดของอาจารย์ก็จะมี 30 35 37 90 95 แล้วก็ 97 ทุกท่าน ตามนี้นะครับ สูตรคำนวณเลขติดบน 2 สูตร ของแอดหอยขม ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขติดล่างนะครับ เลขติดล่างของอาจารย์งวดก่อนก็เข้านะครับ มีเลข 1 1 ก็ติดตำแหน่งหลักหน่วยนะครับหวยออก 31 แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้ 0256 นะครับ 0256 วันที่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทางสอนอบนไปกลับนะครับสองสูตร ของแอดกัปตันทุกท่านสองสูตรของอาจารย์ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 2 จับมัดได้ 78 70 72 28 20 22 48 40 แล้วก็ 42 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางข้อมูลล่างของอาจารย์ ฝั่งทางซ้ายเป็นแนวทางหลัก 10 ล่างนะครับคำนวณได้ 2 กับ 4 ส่วนใบฝั่งทางขวาเป็นสูตรคำนวณหลักหน่วยล่างคำนวณได้ 5 กับ 9 จับมัดรวมได้ 25 29 45 49 ทุกท่าน อีกหนึ่งสูตรคำนวณของแอดกัปตัน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทาง 10 หน่วยบนเลขเด่นแบบ 4 ตัวของอาจารย์A_Thad งวดที่ผ่านมาสูตรนี้ของอาจารย์มีเลข 6 เข้าหลักหน่วยนะครับหวยออก 356 31 ทางเดินเลขของอาจารย์ 4 งวดหลังสุดนี่เข้าทั้งหมดเลยสำหรับงวดใหม่ อยู่ด้านบนนะครับ ฝั่งทางซ้าย 16 กันยา 68 เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 1367 นะครับ 1367 แนวทางสอนอบนนะครับ เลขเด่นแบบ 4 ตัว มาต่อกันที่แนวทางของแอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณเด่นสอนอด้านบนด้านล่าง เลขเด่นแบบ 4 ตัว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ เข้า 3 ตัวนะครับ มี 1 มี 3 แล้วก็มี 6 สำหรับงวดใหม่ 16 กันยา อาจารย์คำนวณได้ 7520 นะครับ 7520 เด่นแบบ 4 ตัวนะครับสอนอด้านบนแล้วก็ด้านล่างของแอดเณรแก้ว ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดเณรแก้วนะครับ ใบนี้เป็นสูตรคำนวณล่างเพียวๆ งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ ได้ตัวชนเด่น 2 ตัวก็คือ 1 กับ 3 มัดกันได้ 31 ตรงๆ เลยนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็เข้านะครับ มัดกันได้ 36 งวดที่ออก 63 แนวทางงวดใหม่ของอาจารย์ใบฝั่งทางขวานะครับ สูตรของอาจารย์คำนวณได้ 2 4 6 8 กะ 02 57 ชนเด่นตัวเดียวก็คือเลข 2 นะครับ ก็คือเลข 2 ชุดที่อาจารย์มัดได้ก็ตามที่เห็นทุกท่าน ใครชอบใครตามอยู่ก็ไปต่อยอดดึงชุดเด่นเอา ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ต่อมาจะเป็นแนวทาง 10 ล่างนะครับ เลขเด่นแบบ 3 ตัวของแอดชายกูล งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 3 นะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 31 สำหรับงวดใหม่ 16 กันยายน เจ้าของข้อมูลคำนวณได้ 738 นะครับ 738 แนวทาง 10 ล่าง เลขเด่นแบบ 3 ตัวทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางคู่ชุดล่างชุดเต็มของอาจารย์นะครับ สูตรที่คำนวณได้ก็คือ 1547 มัดกับ 6325 นะครับ ได้แนวทางชุดเต็มตามที่เห็น ต่อมาก็คู่ชุดล่างตรงอีกสูตรของอาจารย์นะครับ สูตรที่คำนวณได้ก็คือ 7 มัดกับ 56 312 ก็จะได้ 75 76 73 71 72 แล้วก็ 77 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางของแอดฟินิกนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 ก็เข้านะครับ ไปด้านบน แต่ว่า 2 ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางเบื้องต้น ไม่มี 65 ไม่มี 56 นะครับ อาจารย์คำนวณได้ 64 ผิดไปแต้มเดียว แนวทางงวดใหม่นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้เลข 3 ทุกท่าน คำนวณได้เลข 3 สองตัวของอาจารย์มี 30 32 แล้วก็ 36 ขอให้ทุกท่านโชคดี ต่อมาก็จะเป็นชุดเน้นนะครับของแอดเอื้อยลานะครับ ข้อมูลด้านบนของอาจารย์คำนวณได้ 524 2 ตัวมี 24 แล้วก็ข้อมูลด้านล่างได้ 74 ชุดเดียวนะครับ ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่ 1 นะครับ ของแอดตามล๊อคทุกท่าน อาจารย์คำนวณได้ชุดเดียวนะครับ ก็คือ 842 นะครับ 842 งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2568 ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดดุ่ยภรัญนะครับ 16 กันยา 68 วันที่อยู่ด้านบนสุด 3 ตัวของอาจารย์ได้ 354 กับ 487 นะครับ 2 ตัวมี 76 86 96 77 87 แล้วก็ 97 ส่วนใบนี้จะเป็นแนวทางของแอดภูผานะครับ ผมได้แนวทางงวดเก่าของอาจารย์มาด้วยทุกท่าน ใบฝั่งทางซ้าย 3 ตัวคำนวณได้ 563 นะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นเลขฝันทุกท่าน 563 ก็เข้าตัวกลับนะครับ หวยออก 356 สำหรับงวดใหม่ใบนี้นะครับ 3 ตัวได้ 389 กับ 736 2 ตัวมี 89 กับ 73 นะครับ เจอมาก็นำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ เผื่อชอบ 16 เดือน 9 ปี 2568 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูล ทุกๆ ข้อมูลเลยครับ